อ่ะ แบบฝึกหัดต่อไป แบบฝึกหัด หนึ่งจุดแปด หน้า สามสิบสอง แบบฝึกหัด หนึ่งจุดแปด หน้า สามสิบสอง หน้านี้ เป็นการประมาณค่าเต็มพัน ดูซิไปทำยังไง คราวนี้การประมาณเป็นจำนวนเต็มพันเราจะไม่เขียนเส้นจำนวนแล้วนะลูก เส้นจำนวนก็คือเส้นยาวๆเมื่อกี้นี้ เพราะว่าเลขจะเริ่มเยอะขึ้น พอเลขเริ่มเยอะขึ้นเราเราเขียนเส้นจำนวนไม่ไหวแล้ว วิธีทำทำยังไงไปดู หน้าสามสิบสองอย่าลืมเขียนหน้าเวลาทำทุกครั้งนะลูก หน้าสามสิบสอง เมื่อกี้เรากระดาษเราหมดแล้วเราก็ไปเริ่มหน้าใหม่ หน้าสามสิบสองอ่ะลอกโจทย์ หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน หาค่าประมาณ เป็น จำนวนเต็มพัน หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน ข้อหนึ่ง เก้าพันสี่สิบสาม เก้าพันสี่สิบสาม เลขโดดในหลักร้อยคือ อ่ะลอกโจทย์ก่อน แล้วลงมาอีกบรรทัดหนึ่งไหมอ่ะลงมาได้ เลขโดด ในหลักร้อย หลักร้อย คือ หลักร้อยคือเลขอะไรลูก หน่วยสิบร้อยเลขศูนย์เลขศูนย์ เก้าพัน สี่สิบสามมีค่าประมาณ มีค่าประมาณ อ่ะคราวนี้วิธีการประมาณจำนวนเต็มพันนะลูกหนูก็ดูเลขในหลักร้อยข้อนี้เลขในหลักร้อยคือเลขศูนย์ถูกไหม เลขศูนย์ วิธีการประมาณก็คือถ้า ถ้ามากกว่าห้าให้ปัดขึ้น ถ้าน้อยกว่าห้าให้ปัดทิ้ง มากกว่าห้าปัดขึ้นน้อยกว่าห้าปัดทิ้งในที่นี้ศูนย์มากกว่าหรือน้อยกว่าห้า น้อยกว่าห้าปัดยังไงลูกปัดทิ้งปัดทิ้งหมายความว่าตั้งแต่เลขศูนย์เป็นต้นไปเนี่ยปัดทิ้งหมดให้กลายเป็นศูนย์ทั้งหมด ให้กลายเป็นศูนย์ทั้งหมดแต่เลขข้างหน้าจะยังเหลือไว้นะลูก เลขข้างหน้าจะยังเหลือไว้ปัดทิ้งกลายเป็นศูนย์ก็จะมีค่าประมาณ เก้าพัน เก้าพันแบบนี้ หลักเลขหลักร้อยประมาณเต็มพันดูหลักร้อย หลักร้อยมากกว่าห้าปัดขึ้นปัดขึ้นไปรวมกับข้างหน้าบวกหนึ่ง ถ้าน้อยกว่าห้าปัดทิ้งปัดทิ้งก็ปัดทิ้งเลยเป็นศูนย์ปัดเศษข้างหลังทิ้งให้หมดกลายเป็นศูนย์ลูก อ่ะข้อสอง อันนี้เราไม่ต้องขีดเราใช้วิธีการเว้นเอาได้ ถ้ามันติดกันข้อสอง เก้าร้อยหกสิบเก้า เก้าร้อยหกสิบเก้าเลขโดดในหลักร้อยคือ เลขโดด ใน หลัก ร้อย คือ หลักร้อยคือเท่าไหร่ลูกหน่วยสิบร้อยเลขเก้า เลขเก้า เก้าร้อยหกสิบเก้า เก้าร้อยหกสิบเก้ามีค่าประมาณ มีค่าประมาณ อ่ะ ที่ต้องดูคือดูเลขเก้าถูกไหม น้อยกว่าหรือมากกว่าห้า น้อยกว่าหรือมากกว่าห้ามากกว่าห้าปัด ขึ้นปัดขึ้นอันนี้มีเลขข้างหน้าไหมไม่มี ปัดขึ้นจริงๆมันมีเลขแต่เป็นเลขศูนย์ถูกไหมลูกปัดขึ้นจากศูนย์บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งกลายเป็นหนึ่ง แล้วหลังจากเลขเก้าเป็นต้นไปก็จะกลายเป็นศูนย์หมด แบบนี้ บางคนอาจจะงงเนาะเลขที่ให้มา ไม่เป็นไรข้อสาม สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เลขโดดในหลักร้อยคือ เลขโดดใน หลัก ร้อยคือ หลักร้อยเลขอะไรลูก หน่วยสิบร้อยเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มีค่าประมาณ มีค่าประมาณ อ่ะเลขหนึ่ง น้อยกว่าหรือมากกว่าห้า น้อยกว่าหรือมากกว่าห้าน้อยกว่าห้า น้อยกว่าห้าทำไง ปัดทิ้งนะลูกปัดทิ้งแสดงว่าตรงนี้ปัดทิ้งกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดก็จะมีค่าประมาณ สี่พัน สี่พัน ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่ สองหมื่น หนึ่งพัน แปดร้อยห้า อันนี้เขียนไปเลยมีค่าประมาณ มีค่าประมาณ ประมาณจำนวนเต็มพันดูหลักร้อยหน่วยสิบร้อย หลักร้อยนี้เลข แปดเลขแปดปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดขึ้นหรือปัดทิ้งปัดขึ้นนะลูกปัดขึ้นจากเดิม ตรงนี้ยี่สิบเอ็ด ปัดขึ้นคือบวกเพิ่มอีกหนึ่ง กลายเป็น ยี่สิบสองแบบนี้ แล้วข้างหลังก็เป็นศูนย์หมดเพราะเราปัดไปแล้ว ปัดไปแล้ว ต่อไปข้อห้า ข้อห้า หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสอง มีค่าประมาณครูเราจดถูกไหมหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสอง มีค่าประมาณ อ่ะ ประมาณจำนวนเต็มพันดูหลักร้อยเหมือนเดิมหน่วยสิบร้อยเลข เลขสาม เลขสามน้อยกว่าหรือมากกว่าห้า น้อยกว่าห้าปัดยังไงลูกน้อยกว่าห้าปัดทิ้งปัดทิ้งเลขข้างหน้าก็จะอยู่เหมือนเดิม หก เจ็ด ปัดทิ้งข้างหลังก็ทิ้งไปเลยเป็นศูนย์ลูก จบ แล้วก็ขีดเส้น ไม้บรรทัด อ่ะ ขีดเส้นตามคำตอบนะลูกนะ ศูนย์ เก้าพัน เก้าหนึ่งพัน หนึ่ง สี่พัน สองหมื่นสองพัน หกหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ขีดเส้นใต้หนึ่งแบบฝึกหัดก็ขีดเส้นใต้หนึ่งครั้ง จบไปอีกหนึ่งหน้า